สวัสดีครับ นักสะสมอารมณ์ดีมีความรู้มาบอกกับสโลแกนที่ว่าถึงไม่ซื้อไม่ขายแต่ช่วยให้รู้ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเหรียญและธนบัตร
ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดว่าขายเหรียญที่ไหนได้ราคาสูงและซื้อแน่นอนนะครับ ซึ่งสมมตินะครับผมถ้าท่านมีเหรียญอยู่เยอะนะครับผม อาจจะเป็นเหรียญชนิดราคาต่างๆนะครับ แต่เหรียญที่ผมนำมาก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับผมแต่นำมาประกอบคลิปนะครับผม ว่า ให้ผมรู้เรื่องเหรียญนะครับผมก็ต้องมีเหรียญมาเป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าสมมติว่าทุกท่านมีเหรียญนะครับผมอยู่เยอะนะครับผม อาจจะเป็นเหรียญชนิดราคาต่างๆนะครับผมรุ่นต่างๆนะครับ ถ้าท่านได้ยินมานะครับผม อาจจะได้ยินมาแบบใหม่ๆเลยนะครับผมว่า มีการประกาศรับซื้อนะครับผม โดยที่ท่านมาดูเหรียญของท่านแล้วก็มีตรงตามที่ท่านได้ยินนะครับผม ว่ามีการประกาศรับซื้อนะครับผมให้ท่านรีบขายเลยนะครับผม โดยติดต่อไปเลยนะครับถ้าท่านได้ยินมานะครับผม อาจจะ มีคนประกาศรับซื้อเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมสมมตินะครับแล้วก็ให้ราคา 200,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับผม ถ้าท่านมีพอดีนะครับผม ท่านได้ยินมา แล้วนะครับผมท่านรีบติดต่อเสนอขายเลยนะครับผมได้ขายแน่นอนนะครับได้ราคาสูงเลยนะครับผมแล้วก็ได้ขายแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าท่านได้ยินมาแล้วนะครับผม ท่านนั้นนะครับผม ไม่รีบเสนอขายนะครับผม บางทีนะครับผมถ้า เราไปเสนอขาย ภายหลังนะครับผมบางที คนที่ประกาศรับซื้อนะครับผมอาจจะไม่ซื้อก็ได้นะครับเพราะว่านะครับผมนักสะสมนะครับผมที่จะหาเหรียญไปสะสมนะครับผมบางทีก็ นึกอยากจะได้แบบนี้นะครับผมไปสะสมนะครับ คำว่านึกอยากจะได้นะครับผม บางทีก็อาจจะเลิกอยากได้ก็มีนะครับผม มิฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าท่านได้ยินมาท่านต้องรีบเสนอขายนะครับ ถ้าท่านมีอยู่พอดีนะครับผม ไม่ใช่ว่าได้ยินมาแล้ว อีกประมาณ5 เดือนถึงไปเสนอขายนะครับผมบางที คนที่ประกาศรับซื้ออาจจะเลิกอยากได้แล้วก็เป็นได้นะครับผมหรือว่าอาจจะได้แล้วนะครับผม ก็เลยไม่ซื้อเพิ่มนะครับผม แล้วก็นะครับผม ถ้าท่านได้ยินมานะครับผมว่ามีคนประกาศรับซื้อเหรียญที่มีลักษณะแบบโน้นแบบนี้แล้วท่านก็มีอยู่พอดีนะครับผมโดยให้ราคาสูงนะครับผม ถ้าท่านได้ยินมาจาก ท่านใดนะครับผมที่ประกาศรับซื้อนะครับผมท่านต้องเสนอขายให้กับท่านนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าได้ยินมาจากท่านนี้แล้วไปเสนอขายให้กับ ท่านอื่นนะครับผมท่านก็อาจจะไม่ได้ขายนะครับเพราะว่านักสะสมนั้น ก็อาจจะชอบสะสมที่ไม่เหมือนกันนะครับผม บางท่านอาจจะชอบแบบนี้บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับผม หรือว่าถ้าท่านไปเสนอขายผิดคนนะครับผมอาจจะได้ราคาที่ ไม่แพงเหมือนกับ ที่ท่านได้ยินมานะครับผม ลองทำแบบผมดูนะครับผมรับรองได้ราคาสูงแล้วก็ได้ขายแน่นอนนะครับ